พวกเราก้าวมาถึงบทที่เจ็ด ถ้าพูดง่ายๆก็คือเวิร์กช็อปที่เจ็ดที่เราเหมือนกับคุยกัน แล้วมีพัฒนาการมาตามลำดับ นะครับ ไล่มาตามลำดับ ในบทที่เจ็ดเนี่ย ถามว่าเนื้อหาทั้งหมดคืออะไรสำหรับคนที่เข้ามาฟังใหม่ก็คือ การที่เจาะไปในแนวทางเป็นลักษณะของไปทำการบ้านทำกิจกรรม เพื่อที่จะนำไปสู่การพัฒนาตนพัฒนาทีม ก็คือถ้าไปฟังไปนึกไปจดไปลองทำจริงๆอ่ะก็จะเข้าใจไล่มาตามลำดับ โดยคำนึงถึง ความสามารถในการที่จะคิด คิดว่าจะทำอะไรต่อไปได้เองอ่ะก็เลยไล่มาจากวิดีโอหมายเลข สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด อยากให้ย้อนกลับไปดูนะครับ ไล่มาตามลำดับ แต่วิดีโอนี้เนี่ยเข้าประเด็นเลย ก็คือ ก้าวไปสู่จุดสำคัญที่สาม จุดหลักนะครับที่สามที่กล่าวไว้แล้วในวิดีโอหมายเลข สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ก็คือการที่เราไปถึงคำว่าสูตรพิเศษ และการที่ได้ผล สูตรพิเศษและการที่ได้ผลเนี่ยเราจะเติมอะไรเข้าไปล่ะ เราถึงจะกลายเป็น เรารู้ว่า เอ้ยทำส้มตำก็ทำอร่อยนะ เป็นทีมงานก็เป็นทีมงานที่ดีนะ เราใช้ชีวิตเนี่ยก็อยู่ในเกมดีนะ มีชีวิตที่ดีนะ ตอนนี้น่ะเราไม่งงไม่สับสนแล้ว สามารถที่จะเข้าจุด เพื่อเริ่มต้นชีวิตแบบดีๆได้เลย คือ ทั้งหมดเนี่ย เรามาคุยกัน เรามานั่งคุยกัน แปลว่าอะไรครับ แปลว่าพวกเราที่ นึกจดทำการบ้านจากเวิร์กช็อปที่หนึ่งบทที่หนึ่งเนี่ยไล่มาตามลำดับจนถึงบทที่หกแล้วเนี่ย ที่มันยาวๆนะครับ ก็จะเข้าใจได้ง่าย แต่วันนี้เนี่ยผมเจอสิ่งหนึ่ง ที่ถ้าเราไปนึกให้ดีแล้วเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์อย่างมาก คนเราครับ เวลาเราเราร้อนเราทำไงครับ แดดมันร้อนอ่ะก็เข้าร่มถูกไหมครับ หิวน้ำเราก็กิน แต่บางครั้งชีวิตของเราเนี่ย รถยนต์เนี่ยเสียก็ไปซ่อม ลองรถยนต์มันเริ่มเสียมันเริ่ม แล่นไม่ดี อะไร เริ่มโยกคลอน ถ้าแล่นต่อไปอ่ะมันพังได้นะครับ ชีวิตเราก็เช่นเดียวกัน ทีมงานเราก็เช่นเดียวกัน เสียก็ต้องซ่อมนะครับ ร้อนก็ต้องเข้าร่มนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ จุดนี้สำคัญมากๆ แต่บางครั้งคืออะไรครับ เราชาชินกับสภาพเดิมๆ เราชินกับทีมที่มันเสีย เราชินชินกับความอยู่ร่วมกัน เราชินกับชีวิตของเราเอง ซึ่ง ทำในสิ่งที่ผิดพลาด มันอาจจะผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่เราชินไปกับมัน แล้วสภาพชีวิตของเราก็เป็นแบบอย่างที่เราเป็นนั่นแหละ ก้อนนี้เนี่ยอยากให้เห็นว่า มันสำคัญจริงๆ จากนั้นครับ ก้อนต่อไปเนี่ยอยากให้นึกถึง คนที่ร้องเพลงเพราะๆพวกเราเนี่ยเอายังไม่ต้องถึงกับนักร้องอะ ถ้าผมบอกว่าเขาคือคนที่เคยร้องเพลงไม่เพราะมาก่อน แต่เขากล้าไปร้อง บางคนกล้าขึ้นเวทีบ่อยๆ ก็จะเคยชินกับการขึ้นเวที เคยชินกับการร้องได้ดี อย่างผมเนี่ยอย่างการเรียนนะครับ ของผมสมัยเป็นเด็กเนี่ย เวลาครูให้ส่งการบ้านเนี่ย สิ่งที่ครูกลับมาของผมจะไม่เหมือนเด็กคนอื่น เด็กคนอื่นส่วนใหญ่จะเป็นกาถูก แต่ของผมเนี่ย กาผิดเต็มไปหมดเลยนะครับ ถูกน้อยนะครับ แต่ผมก็เป็นเด็กที่ พูดง่ายๆถ้าสอบเอาเฉพาะข้อเขียนนะ ข้อกาข้อเขียนเนี่ยผลการสอบอ่ะผมได้คะแนนดี แต่ถ้าเป็นในเรื่องของ คะแนนรวมเนี่ยก็ก็อยู่อยู่อยู่ในระดับสูงนั่นแหละแต่มันอาจจะดึงลงมานิดนึงเพราะว่าผมไม่ค่อยทำการบ้านส่งครูอาสารภาพตรงๆผมมองว่าการบ้านบางทีโจทย์มันก็ง่ายเกินไปแล้วก็ทำเรื่องง่ายๆแต่ให้ทำเยอะๆนะครับซึ่ง บางครั้งสมัยก่อนนู้นอ่ะ คือถ้าเป็นสมัยนี้ผมอาจจะ มีปัญหาได้เพราะว่าครูต้องเอาผลงานนักเรียนไปทำแฟ้มสะสมผลผลงานนะครับครูก็เลยต้องว่านักเรียนต้องทำให้ครบแต่บางทีมันง่ายเราก็ไม่อยากทำสารภาพตรงนี้แหละที่มาพูดเนี่ยไม่ใช่อวดเก่งแต่เป็นการพูดความจริงมันคืออะไรครับ เฮ้ยเราต้องตรวจสอบตนเองเพื่อที่จะ ปรับปรุงแก้ไขเพราะถ้าเราไม่ปรับปรุงแก้ไขเราอาจจะจมไปในสิ่งที่ผิดก็ได้นี่คือสิ่งที่ อาจจะต้องเอามาคุยกันจริงจังนิดนึง ไอพฤติกรรมต่อมาก็คือการที่เรา เรากล้าล้มเหลวไม่ใช่ว่าทีมของเราจะต้องทำในสิ่งที่ดี แต่เรา ในวันที่เรายังทำไม่เก่งทำไม่ได้นี่แหละที่เราจะเริ่มต้นและทำไปด้วยกัน บางคนต้องรอพร้อมก่อนบางบางทีไม่กล้าเข้ามาหาไม่กล้าเข้ามาคุยกัน นั่นคือพฤติกรรมที่สาม พฤติพฤติกรรมที่สามเคยเห็นไหมครับ คนที่ กล้าตำหนิกันได้นะแต่ต้องตำหนิลับหลังพูดง่ายๆไปนินทานะครับ แต่ทีมเนี่ยทีมที่สำเร็จก็คือ เราต้องบอกข้อเสียได้ก็คือตำหนิได้ว่ากันได้พร้อมกับบอกจุดดีกันได้ เราอาจจะไม่รู้ว่าจุดดีคืออะไรเราบอกข้อเสียเสร็จปุ๊บเรามาหาจุดที่มันจะดีร่วมกัน อันนี้สำคัญมากๆอันเนี้ยอยากให้ไปลงรายละเอียดด้วยตนเองอยากให้คุยกันนานๆเพราะว่า ในสภาพสังคมจริงๆเนี่ยเคยเห็นไหมครับคนที่ ต่อหน้ากันเนี่ยต่อที่ประชุมเนี่ยไม่กล้าพูดข้อเสียนะ แต่พูดข้อเสียก็ไม่กล้าบอกข้อดีกันนะบางทีโกรธกันนะครับ แต่การที่เราทีมประหลาด ที่เปิดเผยกันตรงๆเข้าใจคำว่ากล้าล้มเหลวมาแล้วเข้าใจคำว่ามันต้องเปลี่ยนมาแล้ว คุณภาพของการเปลี่ยนอย่างคึกอย่างคึกคัก คุณภาพของการที่กล้าล้มเหลวเพื่อที่จะเรียนรู้พัฒนาต่อไปเนี่ยนักร้องอ่ะกับเด็กที่ทำ โจทย์ผิด กล้ากล้าทำโจทย์ผิดอ่ะก็คิดอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ไงแต่แต่เด็กที่ทำโจทย์ถูกคืออะไรพ่อแม่พาทำหรือไปเปิดคู่มือหรือต้องไปเปิดหนังสือเพื่อทำแต่มันมันไม่ได้เกิดการฝึกหัดด้วยตนเองว่าเฮ้ยคิดทั้งที่ยังไม่รู้คิดทั้งที่ยังจำได้ไม่แม่นนักก็เขียนออกมาเลยทำทำแบบออกมาแต่บางคนต้องเปิดหนังสืออ่านต้องเปิดข้อมูลดูนะครับซึ่งก็ไม่ผิดนะครับ ไม่ได้บอกว่าทำแบบนั้นผิดแต่มันจะ ไม่ได้ในเรื่องของการริเริ่มหรือการ education education ก็คือ ดึงศักยภาพออกมาเป็น ความสามารถด้วยการแสดงด้วยการผ่านกิจกรรม ที่ทำด้วยตนเองนะครับอ่ะ เราเห็นมาแล้วจากนั้นครับ พฤติกรรมของการเกรงอกเกรงใจแต่ ไม่ได้เคารพกันก็คือไปแอบนินทาไปว่ากันลับหลังนะครับมันเหมือนกับสามีภรรยาอ่ะพูดแบบซื่อๆแล้วกันนะครับ สามีปากเหม็นเนี่ยแต่ไม่กล้าบอกแต่ไปบอกกับกิ๊ก แย่ไหมนะครับเดี๋ยวกิ๊กมาด่าสามีว่ามึงรู้ไหมมึงอะปากเหม็นอันตรายไหมล่ะ นะครับ กล้ากล้าพูดลับหลังกล้าว่ากันกล้าคิดไปเองว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดี คนนั้นหาผลประโยชน์มากกว่าอันนี้สำคัญมากๆต่อไปอีกอันนึงสำคัญมากๆเคยได้ยินข่าวไหมครับอันนี้ถือว่าสมมุติแล้วกันมีคนหนึ่งเขาทำผิดทำผิดกฎระเบียบกฎหมายนี่แหละนะครับหรือเกี่ยวกับระเบียบการคดโกงอะไรพวกนี้ทำเล็กๆน้อยๆแต่เขาทำด้วยเจตนาที่คือการคดโกงการอะไรไม่ดีอยู่แล้ว แต่คนที่มันทำเล็กน้อยมันก็กล้าบอกว่าเออมันทำแต่อันนั้นน่ะโดนลงโทษบางทีโดนปลด นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เขาทำผิดไงแล้วเขารับอีกคนนึงทำผิดมโหฬารเลยทำผิดเป็นกระบวนการใหญ่โตมีหลักฐานอะไรครบถ้วนแต่จับไม่ได้เพราะมันสร้างหลักฐานเท็จแล้วมันโกหก เราจะเอายังไงดีล่ะผมไม่ได้บอกว่าให้คดโกงนะครับผมผมพูดเสมอว่าผมไม่ จ้องจะเอาผิดคน แต่ผมเข้าใจว่าคนเรามันผิดพลาดได้จากแต่ละกลุ่มที่ผ่านมาทั้งหมดครับ การที่มันจะกลายเป็น สูตรสำเร็จและการที่ได้ผลได้เนี่ย มันคือการทดลองครับมันคือกิจกรรมคือคนเราต้องมาทำจริง กิจกรรมคืออะไรล่ะแน่นอน เตะบอลร่วมกัน กิจกรรมคือกิจกรรมเต้นอาราบิก แต่กิจกรรมไม่ได้มีแค่นั้นมันคือการที่เรามานั่งคุยกัน เราต้องการให้หน่วยงานของเราดีแบบนี้แหละเราก็มานั่งคุยกันจะทำยังไงล่ะ ซึ่งคำตอบเนี่ย มันอยู่หมดแล้ว มันแตกต่างอะไร การที่มาคุยเฉยๆคนนั้นก็ไม่ดีคนนั้นก็ไม่ดีคุยกันเฉยเฉยๆอ่ะเสร็จไปเลยนะครับหายไปเลยกับการที่เรามานั่งโต๊ะคุยกันแล้วมาทำกิจกรรมร่วมกันจริงๆนั่นแหละครับ มันจะกลายเป็นสูตรสำเร็จ และการที่ได้ผล ต่อไปอ่ะบทต่อๆไปบทที่แปดที่เก้า มันอาจจะถึงแค่บทที่แปดก็คือตัวอย่างนะครับ ไม่แน่มันอาจจะถึงแค่บทที่แปดก็ได้ครับตัวอย่างของสูตรสำเร็จและการที่ได้ผล มันคืออะไรอ่ะ สังคมที่ไม่ยอมเปิดให้ คนได้ล้มเหลว ไม่ได้เปิดให้มีการทดลอง สังคมที่ คนแอบ ตั้งใจทำชั่ว โดนคือจับได้แค่โจรเล็กโจรน้อย หรือโจรที่ไม่ตั้งใจจะเป็นโจร แต่ไอ้โจรแท้ๆใหญ่โตเลยนะครับ จับไม่ได้เลย โอ้โห อันนี้ต้องไปคิดดู ผมไม่บอกว่าให้เปลี่ยนระบบระบอบอะไรไม่เกี่ยวกันนะครับ ผมไม่ไม่ได้จะเปลี่ยนใครเลยนะครับ เอาแบบเต็มใจ ที่ถ้าย้อนกลับไปก็จะเป็นทีมที่ไปกันได้ดี ทีมที่พากันไปดี ทีมที่ฉลาดปล่อยกันไปก่อนได้ง่ายๆนะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปทำการบ้านนะครับ แต่เมื่อเราไปถึงสิ่งที่เรียกว่าสูตรสำเร็จ และการที่ได้ผลร่วมกันเนี่ย มันคือความภูมิใจ ผมไม่เก่งครับ ผมไม่มีอะไร ผมเพิ่งเจอ แล้วใครล่ะจะมาเล่นไปกับฉัน ผมไม่ไม่มีตังค์ ไม่ใช่คนรวย แต่ข้อเสียคืออะไรครับ ข้อเสียคือผมไม่โกหก คือคือที่มาพูดวิดีโอวิดีโอเนี่ยอยากให้ดูจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าใครจะใช้งานผมเนี่ย อะไรก็แล้วแต่ที่มันแอบกักเชิงอะไร อย่าใช้ผมเลย เพราะผมไม่โกหก นั่นคือข้อเสีย ก็ไปอยู่ในจุดที่มันไม่ต้อง อย่างเงี้ย หิว เข้าใจไหม หิว คอร์รัปชัน นะครับ อย่าให้ผมเข้าไปอยู่ในจุดอย่างนั้น เพราะว่า คือผมไม่ไม่กล่าวโทษใคร ไม่ไล่จับผิดใคร แต่ถึงเวลาจริงๆผมไม่โกหก นั่นคือความอันตรายนะครับ ของตัวท่าน โอเคไหมครับ มาบอกเอาไว้นะครับ คนไม่โกหกอ่ะ แต่ผมพร้อมที่จะร่วมออกแบบกิจกรรมที่ดี ชุดกิจกรรมที่ดี ก็คือกิจกรรมการงานที่ดีแหละ แล้วเราไปทำมัน ด้วยทั้งที่เรายังไม่เก่ง เรายังเรากล้าล้มเหลวอ่ะ เรายังไม่เก่ง แล้วเราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนา เราคุยกันตรงๆ ชี้จุดข้อเสีย บอกจุดจะดี แล้วทำกันจริงๆ คนเราฉลาดเนี่ย ลงมือทำมันเหนื่อยใช่ไหม ลงมือทำด้วยใจรัก ฝีมือก็จะเริ่มเกิดขึ้น ฉลาดใช้เครื่องมือ ฉลาดวางระบบ สร้างสรรค์บรรยากาศ ซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้บอกกันมามาหมดแล้วนะครับ เครื่องมือ สี่เจ็ดห้า ห้าสี่สี่ สี่สามแปด เนี่ย บอกมาหมดแล้ว ทั้งหมดคืออะไรครับ ขอโอกาส น้องดามเนี่ย มาอัดวิดีโอเพื่อขอโอกาส จะร่วมเล่นไปด้วยกัน น้องดามคนที่ยังไม่เก่งนี่แหละ ยังไม่มีอะไร ดามธีรธรรมานุษย์ ถ้าอยากสนับสนุนผมนะครับ ดูวิดีโอนี้เสร็จ ย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลข สี่ร้อยสามสิบแปด เพราะว่ามันจะมีหมายเลขบัญชีอยู่ในนั้น โอนให้ได้เลย เพราะว่าผมทำจริง ไม่โกหกจริง ทำแบบที่เรายังไม่เก่งนี่แหละ โอ้ ถ้ารอเก่งแล้วค่อยไปทำอ่ะ ต้องจ้างเขาอย่างเดียวอ่ะ มีบางประเทศนะครับ เขาจะสร้าง infrastructure สร้างโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย เขาต้องจ้างคนไปสร้างนะ ต้องจ้างต่างชาติอย่างเดียวนะ เพราะว่าความสามารถไม่ถึง เขาอยากรบเนี่ย เขาต้องซื้ออาวุธอย่างต่างประเทศอย่างเดียวเลยนะ เพราะความสามารถไม่ถึง เพราะไม่ได้ฝึกจากยังไม่เก่ง ทั้งหมดต้องฝึกจากยังไม่เก่ง แต่การที่ฉลาดเวิร์กช็อป ฉลาด roadmap ฉลาดโปรแกรม ฉลาดกำหนด ฉลาดสร้างหลักสูตร อันนี้สำคัญ ฉลาดสร้างแบบอย่างที่ดี ผมไม่ได้บอกว่าให้เลิกจับผิดคนโกงไปเข้าคุกอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่ได้บอกให้เลิกนะครับ แต่ผมไม่ได้ถนัดทางนั้น ผมถนัดทางฝั่งที่สร้างกิจกรรมดีๆ มารองรับคนเปิดโอกาสให้ผู้คนเลย ขอขอขอฝั่งนี้ฝั่งเป็นฝั่งที่ขอนะครับแปลว่าอะไรครับพวกเราที่หยุดวิดีโอนี้ไว้แล้วไปลงลงรายละเอียดทำการบ้านจริงๆย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆจริงก็จะเห็นคนที่ย้อนกลับไปดูนะครับมันเหมือนกับวิดีโอก่อนหน้านั้นผมบอกเลยว่า ถ้ามีทีมหัวกะทิสักร้อยคนมาแบ่งกันดูวิดีโอของผมสักคนละสิบยี่สิบวิดีโอนะครับไล่ย้อนกลับไปแล้วมาคุยกันว่าเราจะพัฒนาสังคมไทยแบบที่บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นแทบจะไม่ต้องจับใครเข้าคุกเลยเนี่ยทำยังไง แล้วประเทศไทยเจริญมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปด้วยกันเนี่ย ทำยังไง มันจะตอบโจทย์ได้เลย แล้วไปเริ่มต้นเริ่มต้นจากคนที่เต็มใจก่อน ฝึกคนเต็มใจให้ผ่านจากนั้นนำไปสู่ศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการทั้งปวงคนที่ฝึกผ่านและเต็มใจนี่แหละ ไปสู่ศูนย์ ไปไปตั้งศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการทั้งปวงขึ้นมาแล้วจะเกิดงานด้านต่างๆแขนงต่างๆด้วยความ ชาญฉลาดชาญฉลาดเพราะอะไรเขาเคยทดลอง เคยข้ามผ่านความผิดพลาดเขาจะเห็นใจผู้คน เขาจะรู้เคยเห็นไหมครับอยากพัฒนาเขียนแผนงานโครงการขึ้นมาจากคนที่เรียนมาทั้งชีวิตแต่ไม่เคยมีการทำงานเขียนระเบียบเขียนอะไรมาแล้วให้คนอื่นทำตามแล้วมันทำไม่ได้ นักคิดเขียนมาให้คนเคยปฏิบัติธรรมมันไปกันไม่ได้เลยจริงๆมันก็เลยติดกับดัก เคยได้ยินคำว่ากับดักรายได้ปานกลางไหมกับดักของการพัฒนาไหมครับเคยเห็นไหมครับนั่นแหละนะครับ ทีมพิเศษที่จะนำไปสู่ศูนย์พัฒนาศิลปะวิทยาการทั้งปวงเนี่ยที่จะมีงานแขนงต่างๆจากคนที่ผ่านจากเนี่ยขึ้นมาเนี่ย จะผิดพลาดได้คุยกันตรงๆได้ รู้ว่ามันต้องเปลี่ยนต้องพัฒนาไม่ใช่อยู่ดี ดึงดันเฉยๆเนี่ย นี่แหละนะครับคือคำตอบนะครับลองดูลองดูนะครับไม่ต้องเชื่อผมนะครับผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องเข้าใจทุกคนต้องทำแบบนี้นะบอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อยเผื่อเจอ คนที่เข้าใจเผื่อเจอคนที่จะมาทำเคยได้ยินคำนี้ไหมครับกล้าล้มเหลว อันนี้สำคัญที่สุดแต่กล้าล้มเหลวคนเดียวเดี๋ยวเขาหาว่าบ้า กล้าล้มเหลวด้วยกัน นะครับเปลี่ยนพฤติกรรมวัฒนธรรมวัฒนธรรมใหม่วัฒนธรรมอะไรนะพูดกันต่อหน้าไม่ได้ต้องไปพูดลับหลัง อะไรนะเอากันดีๆไม่ได้ต้องต้องแอบกักเชิงนะครับ ไม่ได้ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ที่สมองเนี่ยมันทำงานร่วมกับมืออย่างคึกคัก ก็เลยต้องไปแอบคดโกงเอา อันตราย แต่ ผมไม่เหมือนชาวบ้านอาการทางจิตไม่เหมือนชาวบ้านเขาก็ได้บอกไว้หมดแล้วนะครับขออภัยจริงๆนะครับขอโอกาสจริงๆแบบซื่อๆนี่แหละ ซื่อๆเลยไม่มีอะไรนะครับวันนี้เนี่ย ไอ้บทที่หกบทที่เจ็ดเนี่ยผมยังไม่ได้เขียนลงกระดาษเลยนะ ผมจะต้องมาฟังแล้วก็เขียน แล้วก็ปรับบทใหม่แหละคือเจอปุ๊บก็มาคุยเลยนะครับมันต่อยอดนะครับซึ่งต่อไปเนี่ยมันจะเป็นบทที่แปดน่าจะถึงแค่บทที่แปดมันจะเป็น ตัวอย่างสูตรสำเร็จ ผมก็จะไล่ตัวอย่างสูตรสำเร็จไปนะครับ ก็เอามาคุยกันนะครับ สบายๆนะครับ ประเทศไทยดีผมก็ยินดีด้วยนะครับ สูตรสำเร็จคืออะไร อ๋อ ศูนย์พัฒนาศิลปะวิการทั้งปวง ฉันอยาก ฉันมีที่ดินเนี่ย ฉันอยากให้เป็น smart home smart farm แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีทำยังไงล่ะ ทีมพร้อมกองทุนไปตั้งให้เลย ไปเซตให้เลย นั่นแหละครับ ลักษณะของสูตรสำเร็จที่มันได้ผลนะครับ โอ้โห เราคิดดูว่าถ้าแจกเงินคนไทยคนละพันเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่ แต่กองทุนแบบนั้นที่ไม่ได้แจกเม็ดเงินน่ะ แต่มีทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมพร้อมเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ไปติดตั้งให้คนที่เขาอยากมีชีวิตที่ดีไปส่งเสริมคนไปถึงจุดที่เขาทำได้ ยิ่งทำได้แล้วเขาไปยังไปช่วยคนอื่นต่อได้อีกเนี่ย โอ้โห การช่วยให้ถึงฝั่ง ช่วยให้คนทำได้ดีแล้ว คนกลุ่มนั้นยังไปช่วยกลุ่มอื่นต่อได้อีก นี่แหละครับ คือความงอกงามเจริญมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ดีจริงที่จะเกิดขึ้นในสังคมไทยและสังคมโลก ขอบคุณครับ